สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ หากเราลองปล่อยให้ภาพในความคิดค่อยๆ ก่อตัวขึ้น เมื่อนึกถึงคำว่าลาว ภาพที่ปรากฏ เอ่อ คงเป็นความสงบของสายน้ำโขงยามเย็น เป็นเงาสะท้อนสีทองของพระธาตุหลวง หรืออาจจะเป็นภาพที่คุ้นตาที่สุด คือรอยยิ้มของแม่หญิงในชุดซิ่นไหมยืนเรียงราย ตักบาตรข้าวเหนียว ในสายหมอกยามเช้าที่หลวงพระบาง ภาพนั้นงดงามและเป็นจริงครับ แต่บางทีมันอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ค่ะ เหมือนกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เพราะในจังหวะชีวิตที่ดูเนิบช้าที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีเสียงอีกแบบหนึ่งกำลังก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนในเมืองใหญ่ โดยเฉพาะในนครหลวงเวียงจันทน์
อืม
เสียงนั้นไม่ใช่เสียงระฆังวัดนะคะ แต่เป็นเสียงบีทของดนตรีสมัยใหม่ เป็นเสียงล้อสเก็ตบอร์ดที่ขรูดไปกับพื้นปูน แล้วมันสะท้อนออกมาดังที่สุด ผ่านเสื้อผ้าหน้าผมของคนรุ่นใหม่ เป็นเหมือนภาษาที่ไม่ต้องมีคำพูด ที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวบทใหม่ของประเทศที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ บ่ายวันเสาร์ใจกลางเวียงจันทน์เลย ในห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัยอย่าง VientianeCenter บรรยากาศนี่คือคนละเรื่องกับภาพจำของเราโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นรันเวย์ที่มีชีวิตชีวามาก
ครับ วัยรุ่นเดินกันเป็นกลุ่มๆ สวมเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์พิมพ์ลายกราฟิกเท่ๆ กางเกงยีนทรงกระบอกเอวสูง กับรองเท้าสนีกเกอร์รุ่นล่าสุด คือมันเป็นภาพที่คุ้นตามาก จนบางครั้งก็รู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในย่านสยามหรือฮงแดเลย
ๆ อืม
ผมสงสัยว่าอะไรคือกระแสหลักที่ขับเคลื่อนสไตล์ของพวกเขาอยู่ตอนนี้ครับ
คือมันมีอิทธิพลหลักๆ สองสายที่ไหลบ่าเข้ามาอย่างทรงพลังแล้วก็เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลย สายแรกก็คือวัฒนธรรม K-pop แล้วก็ K-Fashion จากเกาหลีใต้ ซึ่งอันนี้เป็นปรากฏการณ์ระดับโลกอยู่แล้ว
ครับ อันนี้แน่นอน
และอีกสายที่ใกล้ชิดกันมากจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันก็คือ T-pop แล้วก็สื่อบันเทิงจากฝั่งไทยเรานี่เองค่ะ
อ๋อ
ทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้ลอยข้ามโขงมาเองนะคะ แต่เดินทางผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือของทุกคน คือข้อมูลล่าสุดเนี่ยระบุว่าประชากรในลาวกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เข้าถึงโซเชียลมีเดีย
เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะ Facebook กับ TikTok นี่คือประตูบานใหญ่เลยที่เปิดรับเทรนด์แฟชั่นเหล่านี้เข้ามา จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเขาไปแล้ว
แต่มันก็น่าสนใจนะครับ เพราะในขณะที่เทรนด์โลกหมุนเร็วขนาดนี้ สังคมเราเองก็ยังมีรากฐานทางวัฒนธรรมที่แข็งแรงมากๆ โดยเฉพาะเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ผมได้ยินมาว่าในสถานศึกษาหรือสถานที่ราชการเนี่ยยังมีข้อกำหนดที่ชัดเจนเรื่องการแต่งกายอยู่
นั่นคือจุดที่ทำให้เรื่องราวของแฟชั่นในลาวมีมิติที่ซับซ้อนและน่าสนใจอย่างยิ่งเลยค่ะ เราอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าบริบทบังคับทางวัฒนธรรม คือในขณะที่โลกแฟชั่นตะโกนบอกให้เราเป็นตัวของตัวเอง สังคมก็ยังมีกรอบของประเพณีที่ต้องเคารพอยู่
อืม
โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่ยังคงต้องนุ่งผ้าซิ่นเป็นเครื่องแบบในโอกาสสำคัญ หรือในการไปเรียนและทำงานในหน่วยงานราชการ
โอ้โห นั่นเป็นความท้าทายที่น่าสนใจมากเลยครับ มันเหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่บนเส้นขนานสองเส้นพร้อม ๆ กันเลยนะ แล้วคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะนักศึกษาหญิง พวกเขารับมือกับเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันยังไงครับ มันต้องมีการปรับตัวน่าดูเลย
พวกเขาสร้างสรรค์ทางออกได้อย่างน่าทึ่งมากค่ะ มันก่อให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าชีวิตสองด้านที่ต้องสลับสับเปลี่ยนไปมา
ชีวิตสองด้าน
แต่มันไม่ใช่การแยกขาดจากกันนะคะ แต่เป็นการผสมผสานหรือ mix and match ที่กลมกลืนอย่างไม่น่าเชื่อ ลองนึกภาพนักศึกษาหญิงที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวดูนะคะ
ครับ
ช่วงเช้าเธอจะนุ่งซิ่นไหมตีนจกงดงามตามระเบียบเลย แต่ว่าท่อนบนอาจจะไม่ได้สวมแค่เสื้อนักศึกษาเรียบๆ
อ้อ
เธออาจจะเลือกสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว cutting เนียบๆสไตล์มินิมอลแบบเกาหลี
เท่เลยนะนั่น
หรือบางทีก็สวมแจ็คเก็ตยีนส์ตัวโคร่งทับไปเลย มันคือการประกาศตัวตนว่า ฉันเคารพในประเพณี แต่ฉันก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีสไตล์ของตัวเอง
มันกลายเป็นลุคใหม่ไปเลยสินะครับ เป็น Modern Traditional ที่ไม่ได้ดูขัดเขิน แต่กลับดูเก๋และมีเอกลักษณ์มาก ๆ แล้วพอหลังเลิกเรียนล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นกับผ้าซิ่นผืนนั้น
เมื่อหมดภาระในห้องเรียน ผ้าซิ่นผืนสวยก็จะถูกพับเก็บอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็แทนที่ด้วยกางเกงคาร์โก้ตัวหลวมกับเสื้อครอปตัวสั้น
เพื่อเตรียมออกไปเจอเพื่อน ๆ
ใช่ค่ะ ไปคาเฟ่หรือเดินเล่นริมโขง มันคือการเปลี่ยนโหมดที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน เป็นความยืดหยุ่นทางวัฒนธรรม ที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการทิ้งรากเหง้า แต่กำลังหาวิธีที่จะให้รากเหง้านั้น อยู่ร่วมกับโลกสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวที่สุด
เท่ากับว่าวัยรุ่นลาวกำลังเจรจาต่อรองกับวัฒนธรรม ผ่านเสื้อผ้าทุกวันที่สวมใส่ น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ที่ผ่านมาเราพูดถึงอิทธิพลจากเกาหลีกับไทยเป็นหลัก แต่ตอนนี้ลาวมีเพื่อนบ้านที่มีอิทธิพลมหาศาลอีกรายหนึ่ง ที่เชื่อมต่อกันอย่างใกล้ชิดด้วยรถไฟความเร็วสูง ผมหมายถึงจีนนะครับ อิทธิพลจากทางเหนือเริ่มส่งผลต่อรันเวย์ในเวียงจันทน์บ้างแล้วหรือยัง
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ เพราะรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ที่เชื่อมคุนหมิงกับเวียงจันทน์เนี่ย ไม่ได้ขนส่งแค่ผู้คนหรือสินค้า แต่ยังนำพารสนิยมและกระแสแฟชั่นระลอกใหม่เข้ามาด้วย นั่นคือสไตล์ที่เรียกว่า Douyin ซึ่งก็คือ TikTok ในเวอร์ชันของจีน
อ๋อ ดูยิน
ใช่ค่ะ สไตล์นี้จะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างจาก K-pop หรือ T-pop อย่างสิ้นเชิงเลย มันมีความจัดจ้านกว่า กล้าเล่นสีสันที่ฉูดฉาดกว่า แล้วก็มีเทคนิคการแต่งตัวซ้อนกันหลาย ๆ ชั้น หรือที่เรียกว่า layering ที่ซับซ้อน
เดี๋ยวนะครับ การแต่งตัวซ้อนกันหลายชั้นในอากาศร้อนแบบบ้านเราเนี่ยนะครับ มันจะออกมาในรูปแบบไหน พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมครับ
เขาก็ปรับให้เข้ากับสภาพอากาศค่ะ อาจจะเป็นการใส่เสื้อกล้ามทับเสื้อยืดบางๆ หรือสวมเสื้อกั๊กทับเดรส แล้วก็เสริมด้วยเครื่องประดับชิ้นใหญ่ ๆ เป็นการสร้างมิติให้กับการแต่งตัว นอกจากนี้ สไตล์ Douyin ยังนิยมการผสมผสานแบรนด์เนมเข้ากับสตรีทแวร์อย่างกล้าหาญ
อืม
เราจึงเริ่มเห็นภาพวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่ย้อมผมสีสว่าง อย่างสีชมพูนีออน หรือสีฟ้าพาสเทล ใส่รองเท้าบูทส้นตึกสูงๆ เดินตามท้องถนนมากขึ้น
ครับ
แม้จะยังเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่ก็เป็นภาพสะท้อนของชนชั้นกลางกลุ่มใหม่ แล้วก็กลุ่มคนลาวเชื้อสายจีนที่กำลังเติบโตและมีกำลังซื้อสูงขึ้น
มีข้อมูลอะไรที่พอจะยืนยันปรากฏการณ์นี้ได้บ้างไหมครับ ว่ามันเป็นแค่เทรนด์เฉพาะกลุ่มหรือกำลังจะกลายเป็นกระแสที่ใหญ่ขึ้น
ตัวเลขเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ มีข้อมูลจากการสำรวจตลาดค้าปลีกออนไลน์ในเวียงจันทน์พบว่ายอดสั่งซื้อสินค้าแฟชั่นแบบพรีออเดอร์จากแพลตฟอร์มช้อปปิ้งของจีน อย่างเทาเบาหรือพินดูดัวเนี่ย พุ่งสูงขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
โอ้โหสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือหลักฐานที่จับต้องได้ว่า อิทธิพลทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจจากจีนกำลังแทรกซึมเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญ และกำลังสร้างทางเลือกใหม่ๆให้กับสไตล์ของวัยรุ่นลาว
เราคุยกันถึงเรื่องราวในเมืองหลวงมาพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนภาพของความเป็นสากลได้อย่างดี แต่ประเทศลาวมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูงมาก ผมเลยสงสัยว่าถ้าเราเดินทางออกจากเมืองหลวง ขึ้นไปบนพื้นที่สูงของประเทศ ภาพของแฟชั่นจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง หรือว่าที่นั่นมีแต่เรื่องของการอนุรักษ์เครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมอย่างเดียว
นั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปมากเลยค่ะ เพราะถ้าเราเดินทางขึ้นไปนะคะ เราจะพบกับโลกแฟชั่นอีกใบที่ยิ่งใหญ่อลังการ และเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาไม่แพ้กัน
โอ้โห
โดยเฉพาะในกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง ซึ่งมีสัดส่วนเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร แฟชั่นของวัยรุ่นม้งไม่ใช่เรื่องของการหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ แต่มันคือไฮแฟชั่นในแบบฉบับของพวกเขาเอง และมีเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการแสดงออกคือเทศกาลกินเจียง หรือปีใหม่ม้ง
ครับ
ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด มันก็ไม่ต่างอะไรจากเม็ตกาล่าแห่งขุนเขาเลยค่ะ
เม็ตกาล่าแห่งขุนเขา เป็นคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากครับ แต่ก็ทำให้ผมสงสัยว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ คืองานเม็ตกาล่าที่นิวยอร์กนี่คือสุดยอดของนวัตกรรมแฟชั่นเลยนะ แล้วเทศกาลปีใหม่ม้งมันไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร
เพราะมันไม่ใช่แค่การนำชุดเก่ามาใส่ค่ะ แต่มันคือการสร้างสรรค์และการแข่งขัน หนุ่มสาวชาวม้งใช้เวลาเตรียมตัวสำหรับงานนี้กันเป็นเดือนๆเลย
เป็นเดือนเดือนๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ชุดประจำเผ่าที่เคยมีรูปแบบตายตัว ถูกนำมา redesign หรือออกแบบใหม่ในทุกๆปี ตัวเสื้อถูกปรับให้เข้ารูปมากขึ้น โชว์สรีระมากขึ้น มีการนำวัสดุสมัยใหม่ที่แวววาวอย่างผ้ากำมะหยี่สีสด หรือการปักเลื่อมเข้ามาผสมผสาน
อ๋อ
เพื่อให้ดูระยิบระยับยามต้องแสง แต่หัวใจสำคัญที่ยังคงอยู่ แล้วก็ถูกให้ความสำคัญมากขึ้นไปอีก ก็คือเครื่องเงินแท้ที่หนักหลายกิโลกรัม
หลายกิโล
ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและสถานะทางสังคมของครอบครัว
แค่ฟังก็รู้สึกถึงน้ำหนักแล้วครับ แล้วมูลค่าของชุดแบบนี้มันขนาดไหนกันครับ การลงทุนลงแรงไปขนาดนี้ มันต้องมีความหมายมากกว่าแค่การแต่งตัวสวยๆแน่นอน
ชุดที่ใส่ในในปีใหม่ม้งหนึ่งชุดนะคะ ถ้าเป็นชุดที่ออกแบบและตัดเย็บอย่างดี อาจมีราคาสูงตั้งแต่ ห้าพัน บาท ไปจนถึงหลายหมื่นบาทเลย
โห
และถ้านับรวมเครื่องเงินโบราณลวดลายวิจิตรที่ตกทอดกันมาในตระกูลด้วย มูลค่าอาจพุ่งไปถึงหลักแสนบาทได้ไม่ยากเลยค่ะ
หลักแสน
ค่ะ มันคือการลงทุนครั้งใหญ่แห่งปี เพื่อการปรากฏตัว เพราะเทศกาลปีใหม่ม้งไม่ได้เป็นแค่งานเฉลิมฉลอง แต่ยังเป็นพื้นที่สำคัญในการพบปะ เกี้ยวพาราสีและมองหาคู่ครอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
การแต่งกายจึงเป็นการประกาศศักดิ์ศรีและสถานะของวงตระกูลไปในตัว
แล้วเทคโนโลยีอย่างโซเชียลมีเดียเข้าไปมีบทบาทใน Met Gala แห่งขุนเขานี้บ้างไหมครับ
มีบทบาทอย่างมหาศาลเลยค่ะ TikTok ได้กลายเป็นเวทีประกวดแฟชั่นของชาวม้งไปแล้ว วัยรุ่นจะถ่ายคลิปวิดีโอหมุนตัว โชว์รายละเอียดของชุดสวยๆ ของตัวเองแล้วโพสต์ลงไป
อืม
มันเกิดเป็นกระแสไวรัลที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่บ้านหรือในประเทศลาวอีกต่อไป แต่มันเชื่อมโยงชาวม้งในลาว ไทย เวียดนาม ไปจนถึงชุมชนชาวม้งในสหรัฐอเมริกาเข้าไว้ด้วยกัน
โห
กลายเป็นเครือข่ายแฟชั่นชาติพันธุ์ ระดับโลกที่แลกเปลี่ยนแรงบันดาลใจและแข่งขันกันผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล
น่าทึ่งมากครับ จากแฟชั่นระดับแสนในงานเทศกาลสู่สตรีทแวร์ตามกระแสโลกในเมืองหลวง มันดูเป็นสองขั้วที่แตกต่างกันมากเลยนะ แล้วสำหรับวัยรุ่นส่วนใหญ่ที่อาจจะไม่ได้มีกำลังซื้อมากขนาดนั้นล่ะครับ พวกเขาสร้างสไตล์ของตัวเองจากที่ไหน มีวัฒนธรรมแฟชั่นอีกด้านหนึ่งที่ขับเคลื่อนพวกเขาอยู่หรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะ และเป็นวัฒนธรรมที่แข็งแรงแล้วก็หยั่งรากลึกมาอย่างยาวนาน นั่นคือวัฒนธรรมเสื้อกระสอบ หรือเสื้อผ้ามือสอง
อ๋อ เสื้อกระสอบ
ใช่ค่ะ ถ้าใครเคยไปเดินตลาดเช้าหรือตลาดครัวดินในเวียงจันทน์จะเห็นภาพกองเสื้อผ้าขนาดมหึมา ที่รอให้คนไปค้นหา ด้วยสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ค่าเงินกีบที่ยังมีความผันผวน การจะซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมมือหนึ่งจากในห้าง อาจเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับวัยรุ่นจำนวนมาก เสื้อผ้ามือสองคุณภาพดีจากญี่ปุ่น เกาหลีหรือยุโรป ที่ผ่านเข้ามาทางชายแดน จึงเป็นทางเลือกที่สำคัญที่สุด
พอพูดถึงเสื้อผ้ามือสอง หลายคนอาจจะนึกถึงความจำเป็นทางเศรษฐกิจเป็นหลัก แต่ฟังจากที่เล่ามา ผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันได้วิวัฒนาการจากแค่ความจำเป็นทางเศรษฐกิจ กลายมาเป็นเรื่องของรสนิยมและความรู้ไปแล้ว
ครับ มันคือการผจญภัย คือการล่าสมบัติ การค้นพบเสื้อยืดวงดนตรีร็อกยุค เก้าสิบ สภาพดี หรือกางเกงยีนลีวายส์ริมแดงรุ่นเก่าในกองผ้า มันไม่ใช่แค่การได้เสื้อผ้ามาใส่นะคะ แต่มันคือความภาคภูมิใจ คือการได้ครอบครองของที่มีเรื่องราว และไม่เหมือนใคร
เข้าใจเลย
มันคือการแสดงออกถึงตัวตนที่แตกต่างอย่างแท้จริง
มันคือความสุขของการเป็นตาดีได้นั่นเอง มันสร้างวัฒนธรรมย่อยหรือ subculture ของกลุ่มคนที่หลงใหลในของวินเทจขึ้นมา
อืม มีข้อมูลจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดกลางคืนริมโขงบอกว่า ลูกค้าหลักกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของร้านเสื้อผ้ามือสอง คือวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
ที่ไม่ได้มาหาแค่ของถูก แต่มาตามหาของแท้ที่ไม่ซ้ำใคร การแต่งตัวแนวนี้จึงไม่ได้สะท้อนความขาดแคลน แต่กลับสะท้อนถึงความเท่ ความมีสไตล์ และความรู้จริงในสิ่งที่ตัวเองหลงใหล
และการแสดงออกถึงตัวตนที่ว่านี้มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่สิ่งที่สวมใส่หรือถอดเปลี่ยนได้นะคะ แต่สำหรับคนรุ่นใหม่บางกลุ่ม มันได้เดินทางลึกลงไปจนถึงสิ่งที่คงอยู่ถาวรบนร่างกาย นั่นคือศิลปะบนเรือนร่างอย่างรอยสักค่ะ
เรื่องรอยสักนี้น่าสนใจมากครับ เพราะในสังคมลาวแบบดั้งเดิม การสักยันต์มีความหมายผูกพันกับเรื่องความเชื่อ อาคม ไสยศาสตร์ หรือการแสดงความเป็นชายชาตรีอย่างการสักขาลาย แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ ความหมายของรอยสักได้เปลี่ยนไปแล้วหรือครับ
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะสำหรับพวกเขารอยสักคือศิลปะและแฟชั่นรูปแบบหนึ่ง ไม่ต่างจากการเลือกเสื้อผ้าหรือทรงผม ร้านสักสไตล์โมเดิร์นที่สะอาดและมีดีไซน์สวยงาม ผุดขึ้นมากมายในเวียงจันทน์และหลวงพระบาง
ครับ
แต่สิ่งที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางค่านิยมได้อย่างชัดเจนที่สุด คือการที่วัยรุ่นหญิงเปิดใจและนิยมการสักมากขึ้น
อ๋อ
พวกเธอได้ไม่ได้สักยันต์เพื่อความขลัง แต่เลือกที่จะสักลวดลายเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบมินิมอลลิสต์ตามข้อมือ ข้อเท้า หรือไหปลาร้าเพื่อเสริมบุคลิกและความมั่นใจ
มันคงเป็นเหมือนเครื่องประดับชิ้นถาวรสินะครับ การที่ผู้หญิงเลือกที่จะมีรอยสัก มันต้องเป็นการตัดสินใจที่ท้าทายสายตาของสังคมพอสมควรเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของการท้าทายกรอบคิดเดิมๆของสังคม ที่ครั้งหนึ่งเคยมองว่าผู้หญิงที่มีรอยสัก คือผู้หญิงไม่ดี
อืม
นี่คือการประกาศอิสรภาพและความเป็นเจ้าของเหนือเรือนร่างของตัวเองอย่างเงียบๆ แต่ธงพลัง เป็นการบอกว่าร่างกายของฉัน ความสวยงามของฉัน ฉันเป็นคนเลือกและตัดสินใจเอง
พอเรามองภาพทั้งหมดนี้ประกอบกันตั้งแต่ชุดนักศึกษาที่ผสมซิ่นกับแจ็คเก็ตยีน ไปจนถึงเม็ดการาของชาวม้งบนขุนเขา จากกองเสื้อกระสอบที่ตลาดนัดริมโขง ไปจนถึงรอยสักเล็กๆบนข้อเท้า มันทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับว่าแฟชั่นของวัยรุ่นลาววันนี้ มันไม่ใช่การทิ้งของเก่าเพื่อรับเอาของใหม่เข้ามาทั้งหมด
แต่มันคือกระบวนการเจรจาต่อรองที่ลื่นไหลและเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาระหว่างความเป็นท้องถิ่นกับความเป็นสากลค่ะ พวกเขายังคงภูมิใจในผ้าซิ่นที่สวมใส่ไปวัดหรืองานบุญประเพณี แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการประกาศให้โลกรู้ว่า พวกเขาคือพลเมืองโลก หรือ global citizen ที่มีรสนิยม มีสไตล์ และทันต่อกระแสโลกไม่ต่างจากวัยรุ่นชาติอื่นๆ
ครับ
และปรากฏการณ์นี้เองที่กำลังสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจใหม่ ๆ ขึ้นมาด้วย
เศรษฐกิจใหม่ที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับ
เราเริ่มเห็นการเติบโตของกลุ่มคนในสายอาชีพสร้างสรรค์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในลาว ช่างภาพแฟชั่นชาวลาวที่มีผลงานโดดเด่น แบรนด์เสื้อผ้าสตรีทแวร์ท้องถิ่นที่ออกแบบและผลิตโดยคนลาวเอง
อืม
makeup artist หรือแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์ด้านแฟชั่นและความงามชาวลาวที่มียอดผู้ติดตามนับแสนคน ทั้งหมดนี้คือพลังของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ก่อตัวขึ้นจากความหลงใหลในการแต่งตัวของคนรุ่นใหม่ มันเป็นมากกว่าแค่เทรนด์เสื้อผ้าที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
เหมือนว่า วัยรุ่นลาวไม่ได้กำลังแต่งตัวตามใคร แต่พวกเขากำลังแต่งเรื่องราวของประเทศตัวเองขึ้นมาใหม่ ผ่านเสื้อผ้าที่สวมใส่ เพื่อให้โลกได้เห็นมิติใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่หลังภาพจำเดิมๆที่เราคุ้นเคย เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสีสัน พลังและชีวิตชีวา บางทีสิ่งที่เราเคยคิดว่ารู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเรา อาจจะมีอีกหลายบทหลายตอนที่เรายังไม่เคยได้อ่านเลยจริง ๆ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ